สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับช่อง psk วัน กันอีกเช่นเคยครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาปลด ล็อกตะเกียงอันนึง ซึ่ง จะสามารถ เอาในด่าน Ohaguro's trials ครับ เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลย วันนี้ก็อีกเช่นเคยครับ วันนี้ผมมาอยู่ในเกม Roblox กับในแมป The Mimic Maze อีกเช่นเคยครับ ซึ่งเป็นแฟนเกมของ The Mimic นะ มาแล้ว ซึ่งผีในด่านคือทัตสึคิยะครับ เป็นผีตัวในบุ๊กสอง chapter หนึ่งครับ รอบนี้เราจะไม่สามารถใช้เอิม อันนี้ได้แล้วนะ เราไม่ได้ใช้ตะเกียง แต่เราจะใช้ ไฟฉายแบบดั้งเดิม ซึ่ง ภารกิจของเราคือ หาตามหาลูกแก้ว ยี่สิบ อันครับ อันนี้อันที่หนึ่ง เสียงผีเป็นแบบนี้ ซึ่งลักษณะด่านคล้ายๆตัวด่านของ Halloween Trial ด่านของนากิมิครับ ใน The Mimic ทั่วไป นี่ เดินไปเลย ตรงข้างประตูนี้อีกหนึ่ง อีกหนึ่งนะ ตรงนี้ ผีมาใช่ไหมเนี่ย ตรงนี้อีกหนึ่ง เรากลับไปสังเกตผีกันดีกว่า ผีไปทางไหนเอ่ย ได้เจ็ดอันแล้ว ผีไปทางโน้น ก็ไปทางด้านขวา ไปเคลียร์เป็นโซนๆเลย ตายได้ไม่จำกัดนะ เชฟตีมดัง เฮ้ย เสียงดังมากเลยเชฟตีม เสียงดังเกิน อ่ะเอาใหม่ทีเดียว ตรงนี้อีกหนึ่ง โอ้ my god ไม่ได้เนี่ยเอ้ยอยา มา เลย สิบสาม สิบสี่ อีกหกลูกซึ่ง อยู่ฝั่งนู้น เลย สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า สรุปคือเก็บไม่ทัน เลย ไปเลย โอ้อีกลูกเดียวแท้ไหม ผีมาเร็วเกิน ผีลอยมาเลย ทางนี้ โอเคครับ แค่นี้คุณก็จะได้รับเหรียญ แล้วก็เราไปดูตะเกียงที่ได้กันดีกว่าครับ นี่ครับ ตะเกียงที่ได้ แสงจะออกเป็นสีแดงๆครับ ตัวลักษณะตะเกียงจะเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ เป็นลูกแก้วที่เราเก็บมากันมาเลย แสงสีแดงก็พอใช้ได้ ซึ่งวันนี้ทางช่อง psk วัน ขอตัวลาไปก่อนครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆของทางช่อง psk วัน ครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ